พี่ฟิล์มบอกว่าพี่ฟิล์มอยากจะล้างแค้นเที่ยวที่แล้วที่แบบปักเป่ายิงฉุบกันพ่อบอก
ใครบอก
<laughs> น้ำพร้อม
ไม่พอมาหมดแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจิ้มมันก่อนเราจิ้มมันก่อน
พี่ฟิล์มมานะ
อันนี้คือวาซาบินะครับ
โอ้
โอ้ยของแท้แน่นอน
วางวางไม่เอา
ฟิล์มอ่ะป้ายเอาแล้วให้เลือกเอาแล้ว ไม่ดิให้มันแบบให้มันสมกับเด็กม.3 หน่อยดิ อีกหน่อยอีกหน่อย อีกโหน่าเกลียดอย่างนั้นมันนี่พ่อป้ายให้
ไม่
ปล่อย
ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียวแค่นี้
ไม่ทั้งก้อนแน่เลยเนี่ย
ไม่แค่นี้ถ้าเยอะเอาออกไง
ไม่
<laughs> เอาจิ้มดีๆดิเอาล่ะ อีกหน่อยนึงโหเด็กม.3 อะไรกินกันแค่นี้วาซาบิ
กินไม่เป็น
อีกหน่อยนึงมาเดี๋ยวป้ายให้แค่นี้มา มาบอกยิงฉุบใครแพ้ต้องกินนะ มาพี่ฟิล์มมาหนึ่ง
เอ๊ะพี่ฟิล์ม
พร้อมยังพี่ฟิล์มพร้อมยัง
น่ะ กินนี้เสร็จไม่เท่าไหร่นะเข้าไปถึงในข้างในนี่โอ้โหกินน้ำหมดฝา
ใครแพ้นะครับกินวาซาบิเลยนะครับเล่นทั้งหมด6ตานะ หนึ่ง สอง เฮ้ยทำไมพ่อเหมือนกาฟิลเยอะ
ไม่ซ้อมนะตาแรกกินเลยนะ
อ้าว
ไม่ซ้อมไม่ซ้อม
ยังไงเมื่อกี้ซ้อมเหรอจริง
ซ้อม
ไม่ซ้อมไม่ซ้อม ไม่ซ้อม
อาน้ำพ่อ
พูดเลยพูดเลยนะ
โอ้
no แม่
จ๊ะ
no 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 ทำกับหนูไปเยอะ
เอากิน
กินเลยของแท้
อย่าเพิ่งกินน้ำนะ อ้าวไปถูกต่อ
แม่
อะไร
โหด โอ้ย
ของแท้นี่จากญี่ปุ่น
ไอ้นี่มันของจริง เฮ้ย นี่ไม่ใช่ของเล่นนี่แม่
แล้วใครบอกเล่นถึงได้เอาน้อยๆนี่ไง
โอ้ ฟิล์มใส่อีกเลย
ไม่เอา
อ่ะเปล่าต่อ
ไม่อยาก
หนึ่งสอง ว่าแล้วเกือบออกกระดาษ โดนเข้าไปห้ามกินน้ำจนกว่าจะหมดคำด้วย หนึ่งสองสามโอเคสุดยอด
ตบมือพี่ฟิล์มหน่อย
อะไร
อ่ะ
ฟิล์มไม่อมอ่ะฟิล์มแตะลิ้นละกลืนเลยอ่ะ
กลัว กลัว
โอ้ เอาใหม่เลย
ป่ายิง
ตาจิ้มก่อนดิจิ้มก่อนดิ อีกน้อยไป นี่
สูสีสูสี
มา หนึ่งสองสาม
ตาที่สาม
มาวาซาบิเหรอ
ทำไมพ่อต้องอมอ่ะมันอมแล้วมันเว้ย มันเหมือน
อ้าวเร็ว
ทำใจแป๊บเดียวขี้มูกขี้ตาไหลเนี่ย โอ้จริงๆการกินวาซาบินะครับพยายามอย่าอมและอย่าให้มันละลายในปากนะครับไม่งั้นจะโอ้โหสุดยอดมากเลย 1 2 3
รู้ไงรู้เพราะเมื่อกี้ฟิล์มออกกรรไกรไงพ่อจะเอาค้อนทุบไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระดาษ
เอาจริงเนี่ย
อะไร จริงสิ
นี่ตาเที่ยวไหร่เนี่ยตาเที่ยวไหร่เนี่ย
ตาที่สี่
สามสี่
โอ้กิน
พ่อสามฟิล์มหนึ่งเอง
ก๋วยเตี๋ยวไปเมื่อกี้เสียดายอ่ะ
แล้วจะบอกว่าถ้าพ่อแพ้อีกตาหน้านะคะพ่อก็กินหมดนั่นเลยเพราะว่า
ไม่ใช่แล้วแม่มั่วแล้ว
พ่อแพ้สี่ตา
จิ้มรอเลย
แม่ว่าตัวไหน
อันนี้มันน้ำเย็นมันก็ตีกันดิ
เออ ขอแข็ง
อาย เมื่อกี้มันกลืนไม่ลง <laughs> มันติดอยู่ โอ้ย
พอร้องไห้
ฟิล์มไม่รักพ่อเหรอ
ไม่
ไม่รักแล้วตอนนี้
มา
อ่ะตาที่ห้า
ไอ้มือเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตีนะ มือ
มันก็
เดี๋ยวตีมือ
เอาใหม่
ไม่ใช่
เอาใหม่
ตึงโอ้โหอะไรเนี่ยก็เมื่อกี้ก็อย่างนี้ไง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่เอาใหม่
ไม่ ทุกคนเห็นว่าพ่อจะออกอะไรทีแรก
เอาใหม่เลย
ดูดิเขาหาว่าพ่อโกงอ่ะ
ออกมาไกล
พ่อออกอย่างนี้
อีกทีหนึ่ง
เอาใหม่
หนึ่ง แทบจะหักตะเกียบทิ้ง
เห็นไหมพ่อก็จะออกสเต็ปพ่ออย่างนี้ไงเมื่อกี้มันติดคอกินไปเลย อมด้วยห้ามกลืนอมก่อน อายรู้รสชาติก่อน
ยังได้อยู่
อ่ะตาสุดท้ายแล้ว
มันไม่ถึงกับเผ็ดมากนะแต่มันหยุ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 นแต่มันร้อนคอนะจมูกโล่ง
แสบลิ้น
แป๊บหนึ่งทำใจก่อนนะครับอันนี้เป็นตาสุดท้ายนะใครแพ้ตานี้เลียถ้วยเลยนะ เอาเปล่า
เฮ้ย
มาเร็ว
เอาแค่นี้พอแล้วนะ1 2 3 อ่ะอันนี้พ่อแถมให้
ไม่ต้องมีโปรโมชั่นให้หนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวเขารอโมอยู่
เอาละครับ นี่อมนานๆห้ามกลืนพี่ฟิล์มห้ามกลืน อร่อยนะพี่ฟิล์มบอกก็คือวันนี้ดวลวาซาบินะครับก็เสมอ3-3ใช่ไหมพี่ฟิล์มใช่ไหมแม่ เรายังไม่แพ้ไม่ชนะกันนะถือว่า
นี่ยังเหลืออีกสอง
จะมี
อันนั้นไว้ก่อนนะ จับมือกันก่อนนะครับเรายังเสมอกันอยู่เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวไว้แก้แค้นกันใหม่ โอเค
นี่ถ้าอีกตาเนี้ยใครแพ้นี่
พอแล้วแม่ไหมกับน้องฟิวไหม
แม่กับหนูไหม
แม่ก็ไม่เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทานอาหารกันนะครับที่ร้านอาหารนะครับ ที่ร้านราเมงใช่ไหมแม่ก็สนุกและอร่อยมากเลยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย